หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
เห็นว่าพี่หลุยส์ว่าเล่นแบบโปรเลยจุดนี้
โอ้โห เมื่อก่อนครับ
อือฮะค่ะ
อดีตครับ อดีตเมื่อก่อนก็เล่นจริงจัง เล่นเป็นอาชีพเลย
แสดงว่า โอ
นานยังคะพี่
้
เล่นมาโอ้โหเบ็ดเสร็จก็10 กว่าปีแล้วครับเกือบจะ 20 ก่อนเข้าวงการตั้งแต่อายุ13มาครับ
ตั้งแต่ ก่อนเข้าวงการ
อื
ตอน 24 ขวบ
โอ้เออเพิ่งรู้เนี่ย
มทำไมถึง เออทำไมถึงหยุดไปอะคะ
เล่นเล่นก็ หยุดเพราะเข้าวงการครับ
อืม
อ๋อ
<laughs> พอดีว่าช่วงนั้น <coughs> มา turn pro มาสอบกอล์ฟที่กรุงเทพแล้วก็ช่วงจังหวะรอที่ turn pro กับสมาคมกอล์ฟก็เลยมาเดินมาเข้ารายการเอ็มไทยแลนด์ก่อน แล้วก็เลยเข้ารอบแล้วก็เลย ตรงนั้นไปเลยก็เปลี่ยนทางมาเลยครับ
อืม
ก็เลยไม่ได้ turn pro เลย
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ turn pro เลยครับ
อ่า
แล้วก็
เสียดายไหมคะ
เสียดายไหมอ่า
ตอนนี้อาจจะเป็นแบบทีมชาติแล้ว
โอ้โห <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ดีนะครับ <laughs> จริงๆแล้ว <laughs> ถือซะว่า <laughs> ถือซะว่าตรงนี้ก็ดีเหมือนกันครับ
ไม่ดำด้วย
อืมอืม
แล้วก็พยายามอยากจะทำยังไม่ทิ้งฝันที่ตัวเองเคยตั้งใจไว้ อาจจะทำอะไรได้สักเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับวงการครับก็ยังดี
แล้วได้จับไหมคะหลังจากที่หายไป10 ปี
ได้จับครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนเมื่อก่อน ก็เป็นในเรื่องการออกกำลังกาย
อ๋อ
แล้วก็ ตีเอาสนุกสนานนะส่วนใหญ่ครับ
อ๋อ
อืมความฝันที่พี่โดมบอกว่าคืออะไรอะคะ
แล้วอย่างวันนี้
ก็อยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพครับ
โอ้
ไม่สานต่อนะ
อย่าเพิ่งจับความฝันกันเลย <laughs> ยังอยากจะสานอยู่เดี๋ยวรอจังหวะก่อนอ่าฮะ
อืมเขามีอายุไหมคะว่าแบบต้องเท่าไหร่ อันนี้ก็สงสัย <laughs> อันนี้ก็
<laughs> เจ็บยิ่งกว่า
เซเซ
สงสัยจริงๆว่าแบบ
ไม่มีเล่นได้ยันแก่เลยครับ
ล้อเออเออ
วันนี้ก็กลับมาหวนจับไม้อีกครั้ง
กำลังจะเริ่มกลับมาเล่นอีกรอบแล้วครับ พอดีก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิงเล่นกันเยอะเลย ก็คิดว่าน่าจะมีเพื่อนเล่นเยอะแยะเหมือนกันครับ
อืมอ่าถาม
อืม
แล้วอย่างวันนี้
ถึงงานในวงการบ้าง
ถามในวงการหน่อย
ครับ
ตอนนี้
ยังไง
เห็นว่าเงียบๆไป
ตอนนี้อ๋อมีละครเรื่อง สุดแค้นแสนรักครับถ่ายอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะมีรักนี้เจ๊จัดให้ ตอนนี้กำลังน่าจะใกล้ on air แล้วครับ
อ๋อแต่
สองเรื่องเหรอคะตอนนี้
สองเรื่องแล้วก็มีเทพบุตรสุดเวหาครับ
โอ
อ๋อ แต่ก่อนหน้านี้เห็นเหมือนแบบเงียบๆไปหลายคนก็เลย
้
ก็
คิดว่าแบบยังไงคะค่ะ
อ๋อยังครับรอถ่ายครับช่วงนี้ production ค่อนข้างใหญ่ครับ ก็เลยถ่ายนานกันนิดหนึ่ง
โอ้อือหือ
ไม่ใช่ว่าอยู่ในช่วงแบบว่าขาลงของเราปะคะที่เราเงียบเลย
อ๋อยังครับ ยังพยายามไต่ขึ้นอยู่ <laughs> อยู่เรื่อยๆครับอยู่เรื่อยๆครับ
เออก็
อืมอืม
เออพี่เรามีหวั่นๆน้องๆรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาบ้างไหม
ถึงสามเรื่อง
เป็นเรื่องปกติครับนะครับ
อืม
เราก็ได้รับบทตามแต่ละหน้าที่กันไป ในช่วงจังหวะก็อาจจะมี ขึ้นมาบทที่มันแบบดีๆบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็เราไม่ได้ซีเรียสครับพอมีงานละครต่อเนื่องก็พอใจแล้วครับ
อือหือ หรือว่าเป็นเพราะเราเลือกได้ไหมคะว่าแบบต้อง production ใหญ่ๆก็เลยค่อยมีหรือว่า
ผมไม่หรอกครับจริงๆเล่นได้หมดทุกอย่างครับ
อ๋อ
เล่นได้หมดเลยครับ
สามเรื่องนี่คือจะ on ไล่เลี่ยกันเลยไหมคะหรือว่า
สองเรื่องแรกน่าจะรักนี้เจ๊จัดให้น่าจะ on ก่อนน่าจะอีกสักเดือนนิดๆครับน่าจะ on แล้วแต่ว่าสุดแค้นแสนรักนี่ยังถ่ายอยู่เลย
อ๋อ
แล้วก็
อืม
เทพบุตรสุดเวหาก็น่าจะถ่ายสิ้นเดือนนี้ครับ
เรียกว่าไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าพอมาทีเดียวก็ปึ้งเลยหลายหลายหลายเรื่อง
คิวแรก ใช่ครับผมครับใช่ครับ
ไม่กลัวเด็กใหม่แซงหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อะไรนะฮะแซงไปนานแล้วครับ
<laughs>
<laughs> เราพยายามคอยผลักดันน้องๆครับ
อืมอือหือ
เป็น generation ต่อๆไปครับ
อือหือ
ค่
พี่โฬมเห็นว่า
อืม
ะ
มีเรื่องหนึ่งเปลี่ยน character ด้วยเล่นเป็นเกย์
ใช่ครับรักนี้เจ๊จัดให้ครับรอดูได้เลยครับเดือนน่าจะอีกสัก2 เดือน
เป็นแบบเป็น
อืม
อืม
สาวหรือไงคะ
เป็นฝาแฝดไม่ได้เป็นสาวครับเป็นเกย์แต่ว่าไม่ได้ออกมากครับ
อืม
ต้องมีแบบหา reference จากอะไรใคร
ยากมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเจอแต่ ที่เป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างนี้ก็จะชัดนิดนึงแต่ถ้าเป็นเกย์เราจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อืม เป็นเพราะว่ามีละครเรื่องนี้หรือเปล่ามันก็เลยมีคนแบบว่าแบบบอกว่าเราเอาไปอัพหน้ามา
อืม
โอ้ไม่หรอกครับปกติครับช่วงนี้ผอมลงด้วยครับผอมลงประมาณ5 กิโล6 กิโลใช่ครับ
ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม อ๋อดูแลตัวเองเนี่ยโห
โอ้โฮทำไมเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
ทำไมถึงผอมขนาดนี้พี่
อ้วนมานาน <laughs> เมื่อก่อนอาจจะ83 82 83วันนี้ก็ลดลงมาเหลือ76 77อะไรเงี้ยครับ
ฟิตเนสอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือทางช่องสั่งให้ลดหรือว่า
อ๋อ
ลดเองครับ
เราแบบเอง
อืม
เห็นเขาออกกำลังกายก็เลยอยากออกกำลังกายบ้าง
อืม หน้าก็เลยดูเรียวๆ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรอย่าง
อ๋อ
ไม่ได้ไปทำครับ
ที่เป็นข่าว
อืมไม่
อยาก
อืม
ได้อินกับไม่ได้อินกับ
กลัวครับบอกพูดเลยว่ากลัวเจ็บครับ
อืมอือ
อ
ครับ
หือืโอเค
ม
ไม่ได้จะเตรียมถ่ายแบบเซ็กซี่
โอ้ไม่มีครับผม
เออ <chuckles>
<laughs>
ไม่มีเลยไม่มีเลย
จริงๆแล้วมีคนมาติดต่
อืม
<coughs> เดี๋ยว
อเยอะ
จริงเหรอ
มีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับพี่โฬม
<laughs> ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
เพราะว่าเรา say no ตั้งแต่แรกหรือเปล่าคะหรือว่า
มีก็ยังไม่เอาครับ
อืม
อืมทำไมอะคะพี่โอ
แสดงว่าจะไม่ได้เห็นโฬมโชว์วื้ออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าในละครได้เห็นเยอะกว่าถ่ายแบบอีกนะจริงๆแล้วเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย จริงๆไม่ต่างเลยอ่ะจริงๆเห็นชัดกว่าอีก
แบบบนละครมันเห็นช่วงบนไงพี่
ฮะ อ๋อ โอ้ย เดี๋ยวเก็บไปเป็นการบ้านเดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวไปคิดขอบคุณมากครับ
แต่ยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่มีครับ
โอเคค่ะ
ก็สาวๆเหรอครับพี่ตอนนี้มันเงียบๆจัง
เงียบๆครับเงียบมาตลอดครับ
ทำไมฮะปิดเงียบหรือว่าไม่มี
เขาไม่เปิดหรือว่ายังไงคะ
มันไม่ออกมาสักทีครับ
คือไม่เปิดหรือยังไม่มีหรือยังไงคะ
<laughs> ก็เรื่อยๆครับ ยังสนุกอยู่ครับ
อืมมีคนคุยแต่
อืม
สนุกไปเลยทุกข่าวผมครับพี่
ว่า
ประมาณนั้นครับ สนุกการทำงานครับพี่
โอเคไหมโอเค
มีงานให้ทำเยอะแยะเลย
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
อ่า
ค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424